หัวใจบ่แม่นเครื่องจักรที่จะปั๊มหักให้ใครไปลอง หัวใจล่ามีสี่ห้องฮักจริงเชิญจอง ที่แฟกทอรี่ที่ฮัก
อ้าวสวัสดีเจ้ายามปึก
เออสวัสดีสวัสดีใส่ไรอีหวกดังฮักไปใส่ไรคือผมมาทำการทำงาน
พวกอะไปจำศีลจ้า
พวกนี้ขี่กันคาบเนี่ย
ไม่ใช่เหียนนี่ก็คนฐานะส่งไปหัวไปอบรมทักษะแรงงานจ้ะ
อ๋อสันติ
เอ๊ะ แล้วเขามองอีหยังกันอยู่เลยนะ
อ๋อพนักงานคนใหม่ตัวหลันน้องเฮียน
เหรอ นี่ดูเสร็จก็ถอยไปสิจะมายืนมุงทำไมล่ะ
เออเออออกไปเบิ่งเสร็จก็ออกไปโอ้
ให้ทำการทำงาน
เป็นไพ่มุ่งอยู่เลย
เนี่ย
อุ้ย
โอ้ สวยจังเลยอ่ะ
โอ้ยสวยอย่างน้อแนวนี่ สู้น้องเฮียนของอ้ายก็บ่ได้
อุ้ยอีหลีว่าจ้า
แม่นี่หลีแต่เนาะขี้ไล่มึงมึงหนาคือลิงเนี่ย ถูกต้อง
ไม่เห็นจะสวยเลย
อืมบ่ได้ขี้เล็บมาปลูก
เออนี่เธอเธอว่าฉันกับคนในรูปเนี่ยเธอว่าใครสวยกว่ากัน
สวยเหมือนกันละจ้ะแต่เขาเรียกว่าสวยคนละแบบ
อุ๊ยจริงเหรอ
อืมแบบนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่าสวยแบบคมเข้มแต่แบบเธอเนี่ยเขาเรียกว่าสวยแบบพื้นบ้านหรืออีกอย่างนึงเนี่ยเขาเรียกว่าสวยแบบบ้านๆน่ะ
อุ๊ย สวยแบบพื้นบ้านเหรอ
ใช่ขอตัวไปทำงานก่อนนะ
สวยแบบพื้นบ้าน
เฮียน แน่ใจนะว่าเขาชมอ่ะ
ชมสิเขาชมฉันว่าฉันสวยแบบบ้านๆไง
<laughs> คือไอ้สวยแบบบ้านๆเนี่ยมัน มีความหมายอีกอย่างว่า ไม่สวยนะเฮียน
จริงเหรอ
แต่ก็สวยอยู่ในใจอ้ายปึกเสมอจ้ะน้องเฮียน
ปวีนา ที่เธอบอกว่าลูกสองแล้วไม่มีผัวนี่จริงไหมเนี่ย จริงเหรอ ถึงว่ายังบึบบับเลยแล้วไม่มีใครดูแลสิท่านะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ้าวคุณน้ำส้มโอ้โห สวยกว่าวันที่มาสมัครงานอีกนะครับเนี่ย
อือหือชมขนาดนี้ก็เขินแย่สิคะเนี่ยตอนแรกเนี่ยน้ำส้มก็ยังคิดว่าคุณอิทธิพลนี่เป็นเจ้าของบริษัทเลยนะคะ
บุคลิกผมนี่ไม่ไม่ไม่สมควรที่จะเป็นลูกน้องใครใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะกรุณาจะเป็นเจ้าคุณนายคนคนมากกว่าค่ะ
<laughs> ก็ก็มีบ้างครับเคยเป็นมาบ้างนิดหน่อยนะครับ
เหรอคะเป็น
ครับ
ซี อี โอ เหรอคะบริษัทไหนเอ่
เออคือเป็นพวก
ย
เจ้ามือแบบป๊อกแปดป๊อกเก้าอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ล้อเล่นนะฮะขำๆครับ
เออ <laughs> อย่างเงี้ยใครได้ไปเป็นแฟนเนี่ยก็อารมณ์ดีทั้งวันเลยสิคะเนี่ย
แหม บังเอิญตอนนี้อิทธิพลโสดซะด้วยเลยครับสนใจจะกรอกใบสมัครเลยไหมล่ะครับ
<laughs> อ่าเออนี่ห้องทำงานเสียใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับนี่ห้องเสียครับแต่เสียยังไม่มาเลยนะครับอยู่แต่ลูกชายเขาครับแต่
อืม
อิทธิพลบอกไว้ก่อนว่าลูกชายเขาหน้าตาไม่เท่าติ่งหูอิทธิพลหรอกครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้คุยนะครับเนี่ยผมจะแนะนำให้รู้จักครับเชิญครับ
ค่ะค่ะ
ก๊อกก๊อกก๊อกครับ
อืมเข้ามาได้อิทธิพล
โทษทีไม่ได้เคาะครับ
อืม
พนักงานใหม่ที่เสียหลีรับไว้มาแล้วครับ ท้องละมัง ท้องละมังครับ
เออนี่ คนนะไม่ใช่ประกาศอิทธิพล
แหมก็จ้องซะคุณธนะก็ เชิญนั่งก่อนครับ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ ระวังครับระวังล้มครับระวังล้มครับ เชิญครับ
เอออิทธิพลนี่
ครับ
ลูกเมียเป็นไงบ้างอะ
โอ้โหคุณธนะ แหม ไปเรียนมวยไทยมาตั้งเมื่อไหร่ครับเนี่ยฮะเตะตัดขากันเลยเหรอ
เตะตัดคุ้มเตะตัดขาอะไรผมก็แค่ถามสารทุกข์สุขดิบพนักงานเนี่ยผิดด้วยเหรอ
คือ คุณน้ำส้มครับคือเรื่องภรรยานี่คือเราก็ลองระแหงกันมานานแล้วครับคือคือใช้คำว่าขอโทษครับกำลังจะหย่ากันอยู่แต่คือติดตรงเรื่องสมบัติสมบัติมันเยอะ
อิทธิพล อืม อืม
ผมนิดเดียวครับ
เออฝากหวัดดีลูกด้วยนะ ลูกทั้งสามคนเลย
โอ้โห คุณธนะ
ไม่ต้องมา เออนี่ผมดูประวัติการทำงานของคุณน้ำส้มมาแล้วเนี่ยทำมาเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะค่าของคนเนี่ยอยู่ที่ผลของงานนะคะน้ำส้มไม่อยากให้ใครมองน้ำส้มจากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ
คมมาก เข้ามาได้ มีอะไรคุณเคม
ยอดสั่งผลิตเดือนนี้ค่ะคุณฐานะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ่อ ใครเหรอคะคุณฐานะ
อ๋อ นี่คุณน้ำส้มครับนี่คุณเครมครับเป็นเลขาพ่อผมเองครับคุณน้ำส้มเนี่ยเป็นพนักงานใหม่
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
แล้วแล้วทำอะไรมาบ้างอะ
โอ้โหคำถามนี้ดีมากเลยครับทำอะไรมาบ้างอะครับอ่ะ
งบดุลบริษัทเหรอคะหนาสักขนาดเนี้ย
นี่ portfolio ของน้ำส้มค่ะ
อืม พอร์ตมาริโอ
<laughs> นี่คุณเคนจะไปกระโดดเก็บเห็ดเหรอคะมุกหรือว่าโง่จริงๆเออ <laughs> มุกหรือว่าไม่เข้าใจจริงๆคะเนี่ย
ก็โง่จริงๆอะค่ะ มุกจ้ะ ใครเขาจะโง่ขนาดนั้นล่ะ
งั้นน้ำส้มขอตัวไปรอข้างนอกนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
คุณฐานะต้องระวังให้ดีนะคะ เท่าที่เคลมดูเนี่ยนางน้ำส้มนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ไม่ธรรมดาไงครับ
หืมท่าทางสีหน้าปอกลอกผู้ชายสักขนาดนั้นน่ะคุณฐานะดูไม่ออกเหรอคะ
นี่เห็นกันแป๊บเดียวนี่รู้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ๊ยนี่มีประกาศนียบัตรคณะปอกลอกผู้ชายเนี่ยเคลมมั่นใจเลยล่ะค่ะว่านางน้ำส้มเนี่ยจบจากสถาบันเดียวกับเคลมแน่นอน
อ๋อสถาบันจับผู้ชายแห่งชาติใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ คุณฐานะคะ
ครับ
เคลมเตือนไว้ก่อนนะคะว่าผู้หญิงคนนี้จะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับโรงงานแล้วก็จะนำความหายนะเข้ามา
คุณเคมดูดวงได้ด้วยครับ
จะดูไพ่ยิปซีหรือลายมือล่ะคะ
เอาลายมือแล้วกันครับ
เอ่อคุณฐานะคะ
ครับ
อย่าตลกกับเคลมมากนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเคลมติดใจขึ้นมาเนี่ยคุณฐานะจะแย่ ระวังไว้นะคะ
ถ้างั้นผมขออยู่ห่างๆกันแล้วกันนะครับ
เล่นมากๆระวังนะคะ
มาแล้วค่ะ
อือหือนี่ขยันจังเลยนะเนี่ยทำงานโรงงานแล้วยังมาเสิร์ฟอาหารอีก
ทำงานแลกอาหารนะคะก็ประหยัดตังค์ไปตั้งหลายมื้อเลยนะคะ
อืมดีแล้วแหละสิ้นเดือนจะได้มีเงินเก็บ
ค่ะ เฮียน ส้มตำน้ำตกเหมือนเดิมนะ
เฮ้ย ทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่ห้าบาท เอาข้าวเหนียวมาถุงนึงแล้วกันนะ แล้วก็แจกด้วย
เฮ้ย แล้วเงินหายไปไหนหมดแต่เงินเดือนเพิ่งออกเอง
กระเป๋าตังค์ฉันหายนะ
กระเป๋าตังค์หายโทรเข้ากระเป๋าตังค์หรือยังเผื่อมีใครเก็บได้
โทรแล้วแต่โทรไม่ติดสงสัยแบตจะหมดโอ้ยยายบ้าเหรอ เฮ้ยกระเป๋าตังค์นะไม่ใช่โทรศัพท์มือถือมาตลกแถวนี้ไปยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
เฮียนมากินด้วยกันก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมไม่ต้องเกรงใจหรอกยังไงเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานกัน มาสิมา
ขอบคุณค่ะ ถ้าอย่างนั้นพามุ้ยเอาแบบนี้อีกชุดหนึ่งนะ
กินอันนี้ไปก่อนก็ได้นะขอบคุณค่ะ
เอาจานไปก่อนนะ ป้าคะเดี๋ยวเอา
อ้าวคุณเครม
แหมสนิทสนมเข้าขากันเร็วเหลือเกินนะจ๊ะคุณน้ำส้มเขาจ่ายไปเท่าไหร่ละเฮีย
คุณเคลมพูดยังกับเงินซื้อเหียนได้อย่างนั้นล่ะค่ะ
ใช่ เงินน่ะซื้อฉันไม่ได้หรอก แต่ว่าที่ซื้อฉันได้อะเพราะอาหารมื้อเนี้ยล้วนๆ
นี่เฮียน่ะเขาทำกระเป๋าสตังค์หายฉันก็เลยอาสาเลี้ยงข้าวมื้อนี้เขาเองไม่ได้คิดจะซื้อใครหรอกจ้ะ
เธอจะทำดีหรือว่าซื้อใจใครฉันไม่สนหรอกนะแต่ถ้าเธอยุ่งกับเสียเมื่อไหร่อ่ะเห็นดีกับฉันแน่
เข้ามาเลย
กาแฟค่ะเสี่ย
อืม กำลังง่วงอยู่พอดีเลย ขอบใจมากนะหนูน้ำส้ม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไอ้นี่เคมไปไหนเนี่ยฮะ
อ๋อเห็นคุณเคมเนี่ยคุยโทรศัพท์อยู่ที่ล็อบบี้สักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ
อืม คงจะคุยเรื่องงานกับลูกค้าละมั้ง
ท่าทางลูกค้าของเสี่ยเนี่ยจะเป็นคนตลกนะคะเพราะว่าหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักเลยค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะแต่ว่าน้ำส้มก็ไม่ได้ตั้งใจจะเสียมารยาทแอบฟังหรอกนะคะก็คงจะไม่มีอะไรหรอกค่ะ
เข้ามา
กาแฟค่ะเสีย อ้าวแล้ว นั่นใครชงกาแฟให้เสียคะ
ก็หนูน้ำส้มนี่ไง
เอ้ย นี่จะปาดหน้าเค้กฉันเหรอเธอมีสิทธิ์อะไรมาก้าวก่ายงานของฉันน่ะฮะ
เปล่านะคะก็เห็นคุณเคมาคุยโทรศัพท์อยู่ตั้งนานนะคะ
ก็ฉันกำลังคุยเรื่องงานอยู่
เรื่องงาน <laughs> แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคิกคักคิกคักทำยังไงจะเล่นตลกคาเฟ่อย่างนั้นแหละ
นี่เธอฟ้องเสียเหรอ
เปล่านะคะ
ถ้าเปล่าทำไมเสียถึงรู้รายละเอียดแบบนี้ฮะ
เอาละนี่หนูเคมถ้าหากว่าจะต้องโวยวายแบบเนี้ยนะ ออกไปข้างนอกเลย เสียจะทำงาน
เธอกับฉันอะ มีเรื่องต้องคุยกัน
อุ๊ย
นี่เธอคิดจะเล่นสงครามประสาทกับฉันใช่ไหม
อุ๊ยไม่จริงเลยนะคะน้ำส้มหวังดีมาตลอด
ไม่ต้องมาอารัมภบทเลยนะที่เธอให้ร้ายฉันกับเสียเธอต้องการอะไรฮะ
นี่ค่ะ คุณเคลมคะถ้าเสียไม่โกรธขนาดนั้นน่ะคุณเคลมจะรู้เหรอคะว่าเสียเนี่ยหึง
หึง
ใช่ค่ะ หึงเนี่ยก็แปลว่ายังแคร์นะคะ แคร์ แคร์เนี่ยก็แปลว่ายังรักอยู่นี่โง่หรือว่า เออหรือว่าตามแผนของน้ำส้มไม่ทันคะเนี่ย
เฮ้ย งั้นงั้นก็แสดงว่า เธอช่วยฉันนะสิอุ๊ยฉันต้องขอบใจเธอนะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ น้ำส้มไปนะคะ
จ้ะมีน้ำใจมากเลยอ่ะใจดีจัง
ค่ะ ค่ะ
รรู้สึกเหมือนโดนปั่นหัว ไม่หรอกคิดมาก
อ้าวคุณฐานะ ยังไม่กลับบ้านเหรอคะ
ยังอะผมยังเคลียร์งานไม่หมดเลยถ้าทางวันนี้จะดึกอะครับ
อุ้ยถ้าอย่างนั้นทานอะไรเอาแรงไว้หน่อยดีกว่าไหมคะ
อืม ก็ก็ดีเหมือนกันนะกำลังหิวๆอยู่เลย
อ่ะอ่ะรับ
เออถ้างั้นนี่เอา
คะ
ข้าวเหนียวไก่ย่างแล้วกันจะอยู่ท้องหน่อย
สักครู่นะคะ ป้าจ๋าข้าวเหนียวไก่ย่างนะจ๊ะ
ได้ได้ได้
อ๋อไก่ไก่ย่างสุไรหนูเอาเองได้จ้ะ
อ่ะถูกแล้วถูกแล้ว
อืม
อันนี้ใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะอันนี้ยกเอาข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อันนี้ มาแล้วค่ะ
โอ้โห thank you อือหือแล้วเราอะทานอะไรหรือยังเนี่ย
ยังเลยค่ะก็เพิ่งเสร็จงานตอนที่คุณฐานะเข้ามานี่แหละค่ะ
อ้าวถ้างั้นก็ทานด้วยกันดิ
แบบ จะจะดีเหรอคะคุณฐานะฟ้ามุ้ยเป็นแค่พนักงานคนหนึ่งเองอะค่ะ
ฟังนะฟ้ามุ้ยผมเนี่ยก็เป็นพนักงานเหมือนกันแต่แค่ตำแหน่งต่างกันทำไมจะทานข้าวด้วยกันไม่ได้เนี่ย
จะ จะจะดีเหรอคะ
ดีดีเร็วอยากกินอะไรสั่งเลยเดี๋ยวเป็นเจ้ามือเองเร็วมา
ป้าจ๋า
อืม
ขอน้ำตกหมูเอาแซ่บๆนะจ๊ะแล้วก็ตำไทยใส่ปูสองตัวสองตัวแล้วก็เอาไก่ย่างแบบสุกๆแบบที่ฟ้ามุ้ยชอบอะจ้ะข้าวเหนียวอีกสอง
ได้จ้าขอสักครู่
แหม ไม่เกรงใจกันเลยนะ
หอยก็แหมเราเป็นพนักงานโรงงานเดียวกันนะคุณฐานะเต็มที่ค่ะ อุ้ย รู้สึกว่าจะสนิทไปนิดนึงนะคะขอโทษ อืมโอ้ย
ขอบคุณมากครับน่ากินมากมาผมช่วยดีกว่า
ขอบคุณค่ะป้า นี่ค่ะนี่ค่ะ
เออนี่ฟ้ามุ้ย
ค่ะ
ฟ้ามุ้ยมีโอกาสได้คุยกับคุณน้ำส้มบ้างหรือเปล่า
ก็มีอะค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสได้คุยกับคุณน้ำส้มนะก็เลยอยากจะรู้ว่าคุณน้ำส้มเนี่ยเขาเป็นคนยังไง ไม่ต้องมาแง่เลยไม่ได้อะไรอย่างนั้นเลยผมแค่รู้สึกว่าเขาแปลกๆอะก็เลยอยากรู้ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลย จริงเลย
โอ้โหนี่คุณฐานะคะปรับทีหูแทบไม่ทันเลยนะคะ
อืมอ่าเลิกละคุยแบบสาระดีกว่าคุณน้ำส้มเนี่ยเขาเป็นคนยังไงอะ
ว่าเขาปกตินะคะ
ปกติของฟ้ามุ้ยเนี่ยเป็นยังไงอะ
เอ้าก็นี่ไงคะแบบคุณเครมแบบเขียนโอ้โหนี่สุดๆพี่หัวค่ะปกติมาก
เนี่ยที่ฟ้ามุ้ยพูดมาเนี่ยยังไม่มีใครปกติเลยนะ
โอ้โหคุณฐานะคะถึงนิสัยพวกนี้เขาจะดูแบบ เพี้ยนๆไปบ้างแต่ฟ้ามุ้ยว่าเขาก็ไม่ได้คิดร้ายกับใครจริงๆหรอกค่ะ
มองโลกในแง่ดีไปว่าเราอ่ะ
ก็คงอย่างนั้นมั้งคะไม่อย่างนั้นน่ะ ฟ้ามุ้ยคงไม่เข้ามาทำงานที่โรงงานนี้หรอกค่ะ
หืม
<laughs> ล้อเล่นเจ้า ล้อเล่น
ล้อเล่นเนาะ
ทานค่ะทาน
เอาจานผมมา
นะคะ
ช้อนส้อมผมมา
อ๋อเฮ้ยคุณฐานะค่ะฟ้ามุ้ยลืมน้ำค่ะ
อืม
น้ำอยู่ข้างหลังค่ะเข้าเอาเลยค่ะอ๋อฟ้ามุ้ยขอน้ำแข็งสองแก้วนะคะแล้วถ้าเกิดแก้วไม่สะอาดล้างให้ด้วยนะคะคุณฐานะ
อืม
อืม นี่จะตั้งแผนกใหม่ขึ้นมาเลยเหรอเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ เป็นแผนกการตรวจสอบการทุจริตภายในองค์กรนะคะเสี่ย บริษัทใหญ่โตขนาดนี้น่าจะมีไว้บ้างนะคะ
แต่ว่าบริษัทของเราอ่ะก็มีแผนกกฎหมายอยู่แล้วนี่
อืม แต่แผนกกฎหมายส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ จะดูแลลูกค้าแล้วก็สัญญาเป็นส่วนใหญ่ อันนี้เนี่ยนะคะ ไว้ตรวจสอบภายในองค์กรค่ะ
ก็จริงนะ เสี่ยจะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมในวาระเร่งด่วนไปเลย
แต่ถ้ามันเร่งด่วนจริงๆเนี่ยเสียแค่เซ็นกริ๊กเดียวก็เรียบร้อยแล้วนี่คะ
เออจะดีเหรอ ฐานะ ตอนนี้เขาไปพบลูกค้าอยู่รอให้ฐานะกลับมาก่อนไม่ดีเหรอ
อืม แหม คนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลอย่างคุณฐานะเนี่ยนะคะน้ำส้มว่าเขาต้องเห็นด้วยแน่ๆเลยค่ะเสี่ย
จริงเหรอ
แต่ว่าถ้าเสี่ยเนี่ยจะคิดว่ามันเป็นช่องทางที่จะทำให้น้ำส้มโกงกินบริษัท ไม่ต้องเซ็นก็ได้นะคะ
เออ โอ้ มือ เออเสียไม่ได้หมายความอย่างนั้นหรอกน้ำส้ม อ่าเสียไม่เคยคิดว่าใครจะมาโกงโรงงานของเราได้ เพราะว่าชื่อก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นแผนก ตรวจสอบพฤติกรรมทุจริต
ใช่ค่ะน้ำส้มเนี่ยก็อยากจะใช้ความสามารถที่มีอยู่ให้เต็มที่เท่านั้นแหละค่ะ
อาจจะให้เสียเซ็นตรงไหนล่ะบอกมาเลย
อยากเซ็นตรงไหนก็เซ็นไปเถอะค่ะ
เซ็นตรงนี้นะ
ค่ะตรงนั้นแหละค่ะ ค่ะ
เฮ้ย เคลม จะจะมาทำงานแทนพี่ฮวกเหรอคะ
พูดจาอะไรอะดูชุดฉันด้วยนะจ๊ะ ฉันก็แค่เบื่อๆมานั่งเล่นแถวเนี้ย
แต่ฝึกไว้ก็ดีนะคะเผื่อวันไหนเสี่ยเขาให้คุณน้ำส้มไปเป็นเลขาแทนคุณเคลมขึ้นมา คุณจะได้ทำงานตรงนี้ได้ไงคะ
แหม มันเลี้ยงข้าวแค่มื้อเดียวนะ ยกยอเข้าไปเถอะ
แหม คนดีก็ต้องยกย่องสิคะคุณเคลม เหรอ อืม
เทิดทูนมันเข้าไปเถอะวันดีคืนดีอ่ะมันออกลายมาแล้วจะรู้สึก
ทุกคนครับหยุดทำงานสักครู่นะครับแล้วก็หันมาฟังข่าวสารทางนี้สักนิดหนึ่งนะฮะ
หนูเคมเปลี่ยนแผนกมาเย็บกระเป๋าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
เคลมอยู่ข้างบนก็ไม่มีใครสนใจมานั่งเล่นตรงนี้สบายใจกว่าเยอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นหนูเคมไม่ปรารถนาที่จะมาเป็นเลขาของเสี่ย วันพรุ่งนี้ให้ฟ้ามุ้ยเขาขึ้นไปทำงานเลขาแทนกันแล้วกัน
อุ้ย <laughs> จะดีเหรอคะ
จะหมดโรงงานแล้วมั้งครับเสี่ย ล้อเล่นครับ
เอาล่ะวันนี้เสี่ยมีข่าวดีจะมาประกาศให้ทราบว่า เราจะตั้งแผนกใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งแผนก
เฮ้ย แผนกอะไรเหรอคะแล้วเงินเดือนเยอะไหมคะ
แหมจริงๆเนี่ยกระเป๋าตังหายก็ไม่น่าจะเดือดร้อนนะเนี่ย
ทำไมเหรอคะคุณเฟรม
อ๋อ ก็หน้าเงินซะขนาดเนี่ยเดินเข้าร้านค้าเขาคงไม่เก็บตังค์ดีไม่ดีก็ทอนตังค์ให้อีกต่างหาก
ตบโชว์เสียซะดีไหมเนี่ยฮะ
นี่ใครก็ได้ไปเรียกรถกระบะท่าแรกมาที่เอาในสองคนนี้เป็นแลกกระมังมาใช้ดีกว่ามีประโยชน์กว่าไหม
ฉันไม่ใช่หมา
แหมพฤติกรรมเหมือนเลยนะครับ
แผนกใหม่ที่จะตั้งขึ้นมานี้ เป็นแผนกที่จะ ตรวจสอบความทุจริตของพนักงานทุกคน
ใช่
และผมก็ได้มอบหมายหน้าที่ ให้กับ หนูน้ำส้มนี้คอยดูแล
ฮะ นี่นี่เสียกำลังคิดอะไรอยู่คะเนี่ยให้คนที่เพิ่งมาทำงานมาตรวจสอบเนี่ยนะคะ
ก็หนูน้ำส้มเนี่ยเขามีประสบการณ์มากกับการทำงานในระบบดูแลความปลอดภัยและทุจริต
โกงเก่งเลยสิไม่ว่าไม่งั้นจะมาทำงานที่นี่ทำไม
นี่นี่คุณเคมคุณเคม กล่าวหาคนไม่มีหลักฐานอย่างนี้ระวังก็จะโดนฟ้องกลับนะครับ
นั่นสิ
หวังว่าทุกคนคงจะเห็นด้วยกับตำแหน่งนี้ของน้ำส้มนะคะ
อ่ะถ้าเห็นด้วยปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับ น่ารักมากเลยอ่าดีจริงเลยเชียว
คุณเคมคะคุณเคมใจเย็นๆสิคะ
ไม่ต้องมาพูดดีเธอมีแผนอะไรในใจใช่ไหม
เอ๊ะ หรือว่าคุณเคมเนี่ยมีความผิดอะไรอยู่หรือเปล่าคะถึงไม่อยากให้มีตำแหน่งนี้
นั่นสิแล้วคุณทำผิดอะไรไว้หรือเปล่าล่ะ
นี่ เธออยู่ข้างฉันหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าทุกคนทำงานอย่างสุจริตเนี่ยก็ไม่มีใครต้องกลัวหรอกนะคะเพราะว่าน้ำส้มจะทำทุกอย่างอย่างโปร่งใสค่ะ
นั่นน่ะสิแม่ เสีย มองคนไม่ผิดแน่
ผมก็มองไม่ผิดจริงๆครับอย่างเงี้ย แม่ของลูกผมจริงเลย
ขนาดนั้นเลยเหรออิทธิพล รู้จักบุญถิ่นนะมั้ย
รู้จักครับ
ลุงมาเกษียณก่อนอายุ
บอกอะไรเป็นในหรือเปล่าครับเนี่ย
อืม
ผมว่าเรากลับไปทำงานกันดีกว่าครับเสี่ย
นะโปรดเข้าใจตามนี้
โดนอย่างเดียวเลย
โถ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  คุณเคม นี่ใครมียาแดงบ้างอะแถวนี้มีใครมีเปล่า
เอามาทำไมอะ
ก็จะเอามาทำแผลให้คุณเคลมนะสิ ตกกระป๋องขนาดเนี้ย เจ็บไหมคะคุณเคลม
นางเฮียน ฉันจะฆ่าแก
โอ๊ยโอ๊ย
ว่าอยากได้ร่มสักคันหนึ่งอะครับ
ทำไมอะคะ
ร่มน้ำซักครับ
อะไรเหรอคะ
รักน้ำส้มไงครับ
โอ้โห รังเกียจที่จะไปทานข้าวกับน้ำส้มเหรอคะ
หายใจไม่ออก โอ๊ยเธอคิดดูเองแล้วกันว่ามันปั่นหัวเก่งขนาดไหน
ปั่นเก่งขนาดเนี้ยอยากยืมไปที่บ้านสักสองสามวันค่ะ
เอาไปทำไมอ่ะ
ปั่นจักรยานข้ามเขาค่ะบ้านฟ้ามุ้ยกำลังหาทางอยู่เจ้า